ษัทเราเป็นบริษัทเลือกว่าจะเป็น make to stock make to order หรือเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็น make to stock process ในการ ใน chain ของมันเป็นยังไงนะคะ step ที่ 3 มันก็จะเริ่มมีการ define ปัญหา นะคะ แล้วก็มีการ พูดถึงกระบวนการ เยอะขึ้นนะคะใน process ใน input output ออกมาเป็นยังไง นะคะเราใช้เทคโนโลยีอะไร skill ของ staff พนักงานเราต้องมีกระบวนการยังไง ซึ่งกระบวนการที่3เนี่ยจะเป็นกระบวนการที่ละเอียดที่สุด เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขและนำไปปฏิบัติในส่วนของกระบวนการที่4นะคะเนี่ยมันจะมีเลเวลของมันในการทำคำว่าเลเวลของมันในการทำคืออะไรก็คือว่า เราเริ่มจากเลเวลที่ 1 วิเคราะห์ออกมาก่อนในองค์กร ในบริษัทของเรานะคะแล้วเราก็จะทำการปรับปรุงแล้วก็เถิบมาเลเวลที่ 2 ก็คือมา define ดูลักษณะกิจกรรมกระบวนการ นะคะเลเวลที่ 3 ก็คือดูลงรายละเอียดเชิงลึกมากยิ่งขึ้น คือมันจะ มีกรอบให้ช่วยดูนะเนี่ยว่าจะดูถึงอะไร ถ้าแบบ มีการ reliability มีความยืดหยุ่นอะไรยังไง มีการ responsiveness คือการตอบสนอง นะคะ การ agile การทำให้มันรวดเร็วองค์กรที่มันขยับขยายที่มันรวดเร็วแล้วก็ตัวต้นทุนมันจะเป็นยังไง นะคะเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียด ในการทำแต่ละเลเวล ในการไปกำหนดโค้ดนะคะแต่อันเนี้ยมันละเอียดเกินไป ไม่เป็นไรเราไม่ได้ต้องลงรายละเอียดถึงขนาดนี้นะคะแต่ว่าครูก็ส่งไฟล์ไว้ให้เผื่อว่า ในวิชาวิจัยหรือวิจัยเราจะ เอาตรงนี้ไปปรับนะคะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงปัญหาแก้ปัญหา ในองค์กรได้แต่ว่าในส่วนของวิชานี้นะคะสัมมนาสิ่งที่ครูอยากจะได้ก็คือว่า อยากจะให้เรา ไปเขียน flow ให้เป็นนะ ดูตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะ ขยายไหม work ที่เท่าไหร่ละ สั่งไปกี่ work นะ
สี่ครับ
สั่งไป4 work อะ
ครับ
อันนี้เป็น work ที่5นะ work ที่5เนี่ยนะคะ เอาไฟล์เนี้ยไปปรับปรุงได้เลยนะคะอันนี้เป็นไฟล์ที่ครู พิมพ์ขึ้นมานะคะ รายละเอียดเนี่ย อันนี้มันเป็นไฟล์ ล่าสุดหรือเปล่า เหมือนยังไม่ค่อยล่าสุด มันมีรวมมิตรอยู่นี่หว่าไฟล์ ให้ดูเป็นไกด์แล้วกันเนาะ ก็คืองานที่จะให้ไปทำนะคะ ก็ทำเป็นตารางอย่างเงี้ยออกมานะคะหรือจะเป็น ลักษณะตัวนี้ work อันนี้เห็นไหม อันนี้เห็นไหมคะขึ้นสกรีนไหม workflow service first aid
ไม่ครับ
ไม่ขึ้นค่ะ
ขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ขึ้นตรงนี้ แชร์ ขึ้นแล้ว ขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นครับ
นะคะก็เอาเป็นว่านะคะ อยากจะให้เราไป search นะคะ flow ของกระบวนการนะคะแต่ว่าวิธี search เนี่ยเราต้อง ไป search ดูก่อนคือเราเหมือนเราต้องมีธงอันนี้เป็น flow ของบริษัทอีเกียในการส่งของ นะคะ ว่าในกระบวนการที่บริษัทอีเกียเขาทำเนี่ย ตั้งแต่ receiving order ก็คือรับออเดอร์มานะการรับออเดอร์เนี่ยเขาทำยังไงอันนี้พอดี คนที่เขียน flow เนี่ยเขาทำอยู่ในอีเกียอยู่แล้วเขาก็จะเขียนได้แบบละเอียดว่าหนึ่ง ก็เช็คเลยเช็ค item เช็คข้อมูลในการ receive order นะคะสอง take a picture ก็ถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูปออเดอร์หรือว่าสแกนนะคะ แต่เขาใช้คำว่า take a picture แล้วก็ tool ที่ใช้คือ camera ก็คือ เอากล้องถ่ายนะคะ space พื้นที่ก็คือ front desk ก็คือด้านหน้าในการรับออเดอร์ นะคะ พนักงานก็คือ staff ที่เป็น HD นะคะก็คือฝ่ายเนี้ยนะคะ เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของรายละเอียดนะคะถ้าเป็นกิจกรรม รับออเดอร์ นะคะมันจะมี รายละเอียดของมันกี่ขั้นตอนกี่ number มีอยู่ 6 ขั้นตอนในการรับออเดอร์ นะคะช่วงระยะเวลาที่รับออเดอร์นะคะบาง ที่ก็แบบรับตลอด หรือบางที่ก็แบบจะรับเฉพาะช่วงเวลานี้อย่างธุรกิจนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ space พื้นที่นะคะภายในโรงงานหน้าโรงงาน ภายในออฟฟิศหรืออยู่ในส่วนของงานนั้นๆนะคะเช่นฝ่ายเป็นเรื่องการขนส่งก็อาจจะอยู่ในฝ่ายขนส่ง loading นะ เครื่องมือที่ใช้เราใช้อุปกรณ์เครื่องมืออะไร บางอย่างอาจจะต้องใช้แพลเลตใช้รถ ใช้กล้อง ใช้เครื่องปริ้นใช้คอมพิวเตอร์ ใช้เครื่อง RFID ใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็คือให้เราไปเลือกนะ ไปเลือก อย่างอันเนี้ยนะอย่างของอีเกียก็ตั้งแต่ receive order นะคะแล้วก็ มีออเดอร์แล้วก็ส่งออเดอร์ receive แล้วก็ไปที่ warehouse นะคะโกดังที่จัดเก็บของ เขาก็จะ receive item barcode นะคะ ที่จะเป็น barcode ของสินค้าตัวนั้นนะคะ take a picture ก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็ จัดส่ง ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ ย้ายของมานะคะโดยใส่แพลเลต จากนั้นอาจจะต้องมา packing นะหรือ grouping จัดกลุ่มจัดของ loading เอาของขึ้นรถนะคะ แล้วก็ใส่รูปมาด้วยนะคะ แล้วก็แผนกจากอีเกียไป แล้วก็มีระบบ monitoring ระบบการควบคุม ในการจัดส่งสินค้านะคะ จากรถอีเกียไปจนถึง delivery and assembly ก็คือ เอาไปส่ง นะคะ ก็คือ วัตถุชิ้นส่วนของสินค้าไปส่งที่ อีเกียหรือมันเป็นชิ้นส่วนในการผลิตไปส่งที่โรงงานอีเกียอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นได้สองแบบ นะคะว่า ทีนี้เราก็ต้องมาคิด นะคะเดี๋ยวกลับมาดูอันนี้กันดีกว่า กลับมาดูเรื่องของ ตัวนี้อ่ะง่ายๆอันนี้มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะ แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ใส่รูปใช้ฟอร์มนี้ได้เลยไปลบอันนี้ออกลบไอ้ไฟล์ที่ประตูอะไรออกไปด้วยไอ้ข้างล่างอะไรที่ครูติดมาเนี่ย ระบบกลไกการรับนักเรียนอะไรเนี่ย ครูออกแบบมา ลบออกทิ้งไปนะ ไม่เกี่ยวอ่ะ ก็ให้เราคิดก่อนว่าเราอยากจะศึกษา workflow process ของสินค้าอะไรของบริษัทอะไร หรือของกระบวนการอะไร นะคะ เช่น สมมติแป๊ะสนใจอยากจะ ศึกษา เอาสินค้าเป็นที่ตั้งก่อนก็ได้ศึกษาสิ่งกระบวนการในของสินค้าอะไรดี เห็นไหม วิธีก็คือนะเดี๋ยว stop ก่อน แล้วก็ เราจะ search เราจะ search เราจะ search